5 วิธีนะคะที่เราจะสร้างความรักและก็ความเข้าใจให้เกิดขึ้นในครอบครัวของเราค่ะ ไม่ว่าครอบครัวจะแตกแยกไปแล้ว หรือว่าระหองระแหงกัน หรือว่าครอบครัวของเราไม่มีปัญหาเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะ ทุกๆครอบครัวนะคะ มีวิธีการที่เราจะสร้างความรักความเข้าใจให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเรากับสามี หรือว่าระหว่างเรากับพ่อแม่ หรือกับลูกๆของเรานะคะ จริงๆหลักการนี้สามารถนำไปใช้ได้ในที่ทำงานและในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าระหว่างเรากับใครก็ตามนะคะ 5 วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายทุกๆคนทำได้นะคะ และก็สำเร็จเกิดผลได้แน่นอนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วสามารถทำ5วิธีนะคะ ที่พี่นกจะแนะนำนี้ได้เลยนะคะ 1. เราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เราจะจดจำในส่วนที่ดีนะคะของคนคนนั้น ถ้าเรากำลังคิดถึงสามีนะคะ เราต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะจำแต่ส่วนดีของเขา แต่ว่าถ้าเรากำลังมีปัญหากับลูกนะคะ เราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะต้องจดจำส่วนที่ดีของลูกนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าการที่เราจะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้น หรือทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสามี หรือเรากับภรรยาเนี่ยรักกันมากขึ้นสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราจะต้องจำส่วนที่ดีของเขาให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่วนเนี้ยมันยากนะคะ มันยาก เพราะว่าถ้าพี่นกอยากจะถามน้องๆว่าเอาละเดี๋ยวพี่นกจะจับเวลานะ ภายใน1นาที ลองบอกส่วนดีของสามีหรือภรรยาของน้องมาให้ได้5อย่าง อ้าว 1 2 3 เริ่มค่ะล่ะคิดคิดติ๊กตอกติ๊กตอกส่วนดีของสามีของเราคืออะไรนะ นานเลยกว่าจะคิดออกแต่พอพี่นกบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยนะใครที่พูดถึงส่วนที่ไม่ดีของสามีนะได้มากที่สุดภายใน1นาทีเริ่มโอ้โหขี้บ่นนะกินเหล้าแล้วก็ติดบุหรี่แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยให้เงินเลยเป็นคนที่โอ้ยซ้ำซากเซาะแซะเงาะแงะ คือคิดแบบเร็วมากนะคะถ้าเราจะพูดถึงส่วนที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นของใครนะคะของลูกของเพื่อนของพี่ของเจ้านายเราสามารถแบบคือจดจำสิ่งที่ไม่ดีของเขาได้เร็วมากดังนั้นถึงจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์วิธีการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำยังไงนะคะทำยังไงก็คือขอนะคะจะพูดออกเสียงหรือจะพูดในใจก็ได้บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้ลูกเนี่ยจำส่วนดีของสามีได้มากขึ้น สิ่งไหนที่ลืมไปแล้วนะคะ ก็ขอให้นึกออก ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยลูกให้ลูกนึกออกว่าสามีของหนูมีส่วนดีตรงไหนบ้าง คือบางครั้งอ่ะเราอะนะอยู่กันใกล้ชิดเกินไป แล้วเราก็มองข้ามส่วนดีของเขาจริงๆส่วนดีของเขามีเยอะมาก แต่เรามองไม่เห็นน่ะ นะ คือไม่ใช่ความรักทำให้คนตาบอดอย่างเดียว ความโกรธหรือความเกลียดชัง ความเจ็บปวด และสิ่งที่เขาทำร้ายเรา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจเนี่ย อาจจะทำให้เราตาบอดก็คือมองไม่เห็นความดีของเขาที่เขายังเป็นคนดีในส่วนนั้นอยู่ หรือเขาเคยเป็นคนดีนะคะ เอาเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่วันนี้ขอให้เราทุกคนนะคะ ที่ต้องการให้ความรักและความเข้าใจนะคะ ในครอบครัวเนี่ยมีมากขึ้น ต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนนะคะ อันที่สองก็คือเราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการพูดดีนะคะ ในการพูดดี พูดดีคืออะไร ในการพูดดี พูดดีคืออะไรคะ พูดดีเนี่ยประกอบไปด้วยหลายๆอย่างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่พี่นกอยากจะให้ทุกคนตั้งใจให้ความสำคัญก็คือการพูดให้กำลังใจนะคะ ซึ่งการให้กำลังใจเนี่ยจะต้องทำทุกวันนะคะ การพูดให้กำลังใจตอนนี้มันง่ายมาก บางคนพูดไม่เก่งเขิน เราส่งสติกเกอร์ เราส่งข้อความนะคะ เป็นกำลังใจ สู้ๆนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ แต่อย่าส่งอะไรสวัสดีวันจันทร์วันอังคารแบบนี้เลย มันซ้ำซากมันจำเจมันน่าเบื่อนะถ้ามันไม่หรูหราจริงๆอ่ะมันก็ไม่มีใครอยากดูแล้วนะตอนนี้คือส่งอะไรที่เป็นคำพูดจากใจของเรานะคะอันนี้พี่ต้องบอกได้เลยว่าเราต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนจะส่งข้อความที่จะให้กำลังใจเขาก่อนจะพูดอะไรแล้วเรานึกไม่ออก ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราช่วยเรานะคะพระเจ้าลูกจะส่งข้อความไปให้กำลังใจสามีหน่อยขอพระเจ้าช่วยให้ลูกนึกให้ลูกคิดออกว่าลูกจะพูดอะไรดีหรือว่าลูกจะให้กำลังใจกับลูกชายวันนี้ลูกชายจะไปสอบอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่เราขอพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าอะไรรู้ไหมโดยธรรมชาติเราอะ ไม่นกไม่รู้นะแต่ว่าธรรมชาติของนกอะนกเป็นคนชอบพูดให้ตรงๆแล้วก็ชอบพูดให้คนเจ็บๆนะมันเป็นธรรมชาติอะคือไม่ได้ตั้งใจนะเป็นคนจริงใจแล้วก็เป็นคนพูดไม่ได้คิดแล้วแบบว่าไอ้ด้วยความไม่คิดเราเนี่ยคำพูดของเราอ่ะมันไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือมันไปทำให้คนอื่นเขารู้สึกผิดหรือรู้สึกด้อย ด้อยไปกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันก็เลยทำให้นกเลยต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างมากเลยนะคะในการจะพูดกับใคร เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องให้พระวิญญาณเนี่ยช่วยให้คำกับเราในการที่เราจะให้กำลังใจกับสามี โดยเฉพาะ สามีที่อาจจะทำงานคนละที่กันหรืออยู่กันคนละที่เราจำเป็นที่ต้องให้กำลังใจเขาและการที่เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นหมายความว่าเราจะส่งข้อความหรือพูดคำพูดที่เขาต้องการในเวลานั้นพอดีสมมุติว่าเขากำลังเหนื่อยไม่อยากทำแล้วแล้วพอดีเลยเราส่งไปว่าสู้ๆนะที่รักอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบ เป๊ะอะคือ timing ได้อะค่ะอันนี้แหละเราเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะในข้อที่3นะคะเราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เราจะทำดีนะคะทำดีก็คือทำในสิ่งที่เขาชอบ คือส่วนมากนะ เวลาที่เราแต่งงานกันอยู่ด้วยกันในครอบครัวเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราเป็นใหญ่เราเป็นแม่ลูกต้องตามใจเรา ความทุกข์จะเกิดขึ้นนะคะถ้าเราเป็นภรรยาแล้วเราคิดว่าฉันเป็นภรรยานะแล้วก็รายได้หลักฉันเป็นคนหาเธอต้องตามใจฉันอันนี้จะเกิดความทุกข์เมื่อใดก็ตามที่เราใช้ตัวเราเป็นศูนย์กลางใครๆจะต้องหันมาหาเราใครๆจะต้องทำตามใจเรานั้นจะเกิดความทุกข์ขึ้นทันทีดังนั้นวันนี้สิ่งที่จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีความรักความเข้าใจเกิดขึ้นนะคะจำไว้ว่าเราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำดีทำดีก็คือทำให้ถูกใจ คนอื่นทำให้ เขาชอบอ่ะถ้าเรากำลังมีปัญหากับลูกอ่ะเอาลูกก่อนนะ ลูกติดเกมมากเลย ลูกกี่ขวบดี สมมุติลูก10ขวบ เราก็เล่นเกมกับลูกเลยลูกเล่นเกมอะไรเราก็ต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะเข้าใจลูกอยู่กับลูกเล่นกับลูกพูดภาษาเดียวกันกับลูกทำสิ่งเดียวกันกับลูกชอบ นะคะอันนี้อาจจะยากนะแต่นกพูดได้เลยว่าถ้าเราทำได้ถ้าเราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เราทำได้เราอยากจะเป็นเพื่อนกับลูกเราอยากจะอยู่กับลูกอยากจะใช้เวลากับลูกและหลังจากนั้นโอเคมี limit นะแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันนี่คือเด็กเล็กนะไม่ใช่วัยรุ่นนะนกกำลังพูดถึงเด็กเล็กอาจจะป.2 ป.3 อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอยู่กับเขาเพื่อเราจะเอาเขาออกมาจากจุดนั้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังและถ้าเป็นกรณีของสามีภรรยาเขาชอบอะไรเขาชอบอาหารประเภทไหนเราทำเป็นไหมถ้าไม่เป็นมี YouTube นะคะเราศึกษาเราฝึก เขาชอบให้เราทำอะไรเขาชอบปลูกต้นไม้เขาชอบฟังเพลงอะไรเราก็เปิดเพลงแบบที่เขาชอบเราทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะการที่เขาไปมีคนอื่นนะคะเป็นไปได้ว่าเขาไปเจอคนอื่นที่ทำในสิ่งที่เขาชอบมากกว่าเราดังนั้นมันสร้างความรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับคนนี้แล้วมีความสุขอ่ะเฮ้ยอยู่กับคนนี้แล้วแบบสบายใจอ่ะนะหนึ่งเขาพูดดี เนาะคนพวกนั้นเขาพูดดีเขาพูดแต่ดีๆแล้วก็เขาก็ทำแต่ดีๆดังนั้นวันนี้เราจะต้อง ทวง <laughs> หน้าที่ทั้งหมดเหล่านี้ซึ่งจริงๆมันเป็นของเรากลับคืนมาเราจะต้องทำดีทำเป็นที่ถูกใจเขาเขาฟังเพลงอะไรเราฟังเพลงแบบนั้นเขาร้องเพลงอะไรเราร้องเพลงแบบนั้นเขากินยังไงเรากินแบบนั้นเขาเที่ยวยังไงเราเที่ยวอย่างนั้นลุยเขา adventure เรา adventure เราไม่ชอบหรอกแต่ไปเพราะอะไรเพราะเราอยากอยู่กับเขา เราจะต้องทำในสิ่งที่เขาชอบไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเราทำไม่ไหวอ่ะทำไม่ได้อ่ะทำได้ก็ไม่นานถึงต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ไงคะถึงจะต้องอธิษฐานไงคะว่าพระเจ้าช่วยหนูด้วยนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยหนูด้วยนะให้หนูทำได้ให้หนูทำไหวให้หนูไปได้ให้หนูกินได้นะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยดีขึ้นอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขถึงแม้เราจะไม่ 100% แต่ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะช่วยเรานะคะไม่ต้องเป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงเขานะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่นกอยากจะแนะนำอันนี้คือข้อที่3การพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำดีนะคะวิธีที่4ก็คือการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะในการที่เราจะมีการเงินที่ดีขึ้น มาแล้วค่ะหัวข้อนี้คือแบบ บอกได้เลยว่าจำเป็นมากๆถ้าเรามีการเงินนะคะที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่เราจะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขมากขึ้นสิ่งนั้นจะทำให้ครอบครัวของเรามีบรรยากาศใหม่ๆซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะในการทำมาหากินในการใช้จ่ายในการเก็บออมเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เราลองอธิษฐานดูว่าพระวิญญาณช่วยบอกหนูด้วยได้ไหมแนะนำหนูด้วยได้ไหมว่าหนูจะนำเงินไปลงทุนหรือทำให้มันงอกเงยได้ยังไงขอให้มีคนมาสอนหนูแนะนำหนูหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนหนูโดยตรงเลยขอพระวิญญาณช่วยหนูให้หนูสามารถบริหารเงินที่มีอยู่และมีเงินเก็บนะคะเพื่อ3สิ่งนี้ มีเป้าหมายนะคะชัดเจนมากเลย3สิ่งนี้ที่เราจะมีการเงินที่ดีขึ้นเพื่ออันดับหนึ่งนะคะเราจะมีงบประมาณในการไปพักผ่อนนะคะการพักผ่อนในที่นี้หมายถึงการ ไปต่างจังหวัดหรือไปจังหวัดใกล้เคียงหรือการไปนอนพักโรงแรมที่มีคุณภาพมีอาหารมีเตียงนอนที่มีบรรยากาศที่ดีกับครอบครัวของเราไม่ว่ากับสามี กับลูกๆด้วยหรือไปกับสามี2คนนะคะภรรยา2คนแค่นั้นหรือกับทั้งหมดในครอบครัวเลยเราจำเป็นจะต้องใช้เงินไม่ว่าจะเป็นเงินหลักหมื่นหรือหลัก 2-3 หมื่นหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ที่เราชอบให้เราอธิษฐานขอนะคะเงินจากพระเจ้าอย่างเจาะจงเพื่อเราจะพาครอบครัวไปพักผ่อนนะคะอันที่2ก็คือไปทานอาหารมื้อพิเศษนะคะซึ่งเป็นอาหารที่จะพูดว่าไงไม่ปกตินะมื้อพิเศษต้องแบบไม่ธรรมดานะคะอาจจะเป็นการไปทานที่ร้านนะคะที่นกคิดว่าการที่เราไปทานที่ร้านจะดีกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องหุงหาไม่ต้องเก็บนะคะดังนั้นจะถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งนะคะการที่เราจะมีงบประมาณนะคะพาลูกหรือพาสามีของเราไปทานอาหารมื้อพิเศษอันนี้เราต้องขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการที่เราจะสามารถมีรายได้พิเศษสำหรับคนที่ไม่มีนะ ก็ขอให้เราแต่คนที่มีแล้วนะคะก็ให้จัดแบ่งเงินเพื่อสิ่งนี้เพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ความรักและความเข้าใจสามารถเกิดขึ้นได้นะคะระหว่างมื้ออาหารระหว่างที่เราเดินทางระหว่างที่เรามีบรรยากาศดีๆในการพูดคุยเป็นร้านอาหารที่มีเสียงเพลงหรือไม่มีเสียงเพลงก็แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเราได้รู้สึกเป็นบรรยากาศที่ มันหาไม่ได้ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆนะคะแล้วถ้าเราไม่ทำให้มันเกิดขึ้นมันจะไม่เกิดขึ้นเองมันเป็นสิ่งที่ต้องตั้งใจมันเป็นสิ่งที่เราต้องอยากเห็นและต้องอยากไปต้องอยากมีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่จริงๆมันทำให้ครอบครัวมีสีสันนะคะจากที่เดิมเราไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยกันไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยกันนะก็จะทำให้ครอบครัวเรามีสีสันขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มีต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับคนไหนที่มีเงินอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาเลยก็พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เราจะจัดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้เมื่อเราชวนเขาจะไปเมื่อเราบอกเขาก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสิ่งที่ต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะข้อที่3ก็คือของขวัญนะคะเราจำเป็นต้องมีของขวัญนะจะถึงปีใหม่แล้วนะคะการที่เราจะเคาน์ดาวน์ปีใหม่หรือกินเหล้าเมากันเนี่ย มันก็จะจบไปนะคะมันจะจบไปมันมีวันเลิกราแต่ว่าการให้ของขวัญนะมันเป็นอะไรที่อยู่ตลอดของขวัญที่เราให้ถึงแม้เราจะใช้แล้วหมดไปอ่ะแต่ความประทับใจอ่ะมันจะอยู่ในใจตลอดว่าเฮ้ยปีใหม่นี้เขาซื้อของขวัญให้ฉันน่ะซื้อน้ำหอมซื้อกระเป๋า อะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรก็ตามแต่นะเรานะเป็นคนซื้อให้เขาให้ลูกให้สามีเพื่อเขาจะรู้สึกประทับใจในความ ในความสรรหาเข้าใจใช่ไหมการซื้อของขวัญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องไปหาซื้อนะแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องสังเกตด้วยว่าตอนนี้ลูกต้องการอะไรลูกอยากได้อะไรสามีอะไรเขาอยากได้อะไรหรือเข็มขัดเขานี่แบบเก่าแล้วเก่าอีกก็ไม่ซื้อให้สักทีอะไรเงี้ยคือแบบเราต้องสังเกตแล้วเราต้องดูว่าเขาชอบอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเราจะซื้ออะไรที่ทันสมัยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแต่มันประทับใจดังนั้นวันนี้พี่นกก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเอาใจใส่เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในครอบครัวถ้าเรามีมากขึ้นเราจับจ่ายได้มากขึ้นเราให้ได้มากขึ้นมันเป็นการแสดงถึงความรักความเข้าใจแล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับลูกกับคนในครอบครัวดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะโค้งสุดท้ายก็คือวิธีที่5ก็คือเราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง จริงๆแล้วพี่นกอยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่า สุขภาพที่ไม่ดีบางอย่างเนี่ยมันเป็นอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับสามีเนี่ย ห่างกันไปอย่างเช่นความเรานอนกรนหรือว่าเราสุขภาพเรา เหนื่อยง่ายนอนหลับเร็วเกินไป หรือเรานอนไม่หลับแล้วเขานอนหลับก่อน หรือเราไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วเราไม่สามารถตอบสนอง ความต้องการทางเพศของเขาได้ด้านใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจทั้งหมดนี้ต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเพิ่มสุขภาพที่แข็งแรงให้กับเราเพิ่มความรู้สึกที่ดีให้กับเราที่เราจะสามารถตอบสนองอารมณ์ของเขาได้ให้เรามีอารมณ์ทางเพศกับเขามากขึ้นหรือแม้แต่ให้เราเจอหมอที่ดีเจอยาที่ดีที่จะรักษาเราแล้วเราจะได้นอนหลับสบายเราจะได้นอนหลับพร้อมกันอะไรก็ตามนะคะที่มันเป็นสุขภาพที่ไม่ดีแล้วทำให้เรากับสามีเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ห่างกันนะคะหรือว่าไม่ดีต่อกันให้เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในส่วนนั้นนะเอาละค่ะวันนี้ทั้งหมด5วิธีนะคะพี่นกทบทวนนะทั้งหมด5วิธีเราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งหมดเลยนะคะขอให้เขาช่วยขอให้เขาแนะนำเราขอให้เขาบอกเราขอให้เขา ทำให้สำเร็จเพราะว่าเรามีกำลังที่จำกัดเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงนั่นก็คือ1เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการจดจำในส่วนที่ดีของเขา2เราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เราจะพูดดีๆกับเขา อันที่ 3 เราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำดีกับเขาโดยเฉพาะทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะ 4 เราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรามีการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ และเราสามารถให้ได้มากขึ้น 5 เราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สุขภาพของเราดีขึ้น ทั้งหมดนี้จะทำให้ครอบครัวของเรานะคะ มีความสุข มีความรัก แล้วก็ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ